สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ้าจ๋านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง โปรที่แรงที่สุดของ Samsung แรงแห่งปีโปรแรงมาก ก็คือการ trade-in นั่นก็คือ การนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ ซึ่งเงื่อนไข มียังไงบ้าง น่าสนใจยังไง คุ้มไหมทำไมถึงเป็นโปรแรงแห่งปี มีความน่าสนใจน่าค้นหาแบบไหน ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาคลายข้อสงสัยกันนะคะ ว่าทำไมโปร trade-in เก่าแลกใหม่ของ Samsung ทำไมถึงเป็นโปรแรงแห่งปีที่สุดนะตอนนี้ ก็คือว่าทาง Samsung ของเรา มีการจัดโปรโมชั่น เป็นการ trade-in ก็คือเก่าแลกใหม่ คือคุณ ผู้หญิงคุณผู้ชายคุณลูกค้าทั้งหลายที่มีเครื่องเก่าอยู่แล้ว แต่ ยังนึกไม่ได้ว่าจะนำมาแลกเป็นเครื่องใหม่ได้ยังไง ซึ่งทาง Samsung เราจัดออกมาให้สำหรับลูกค้าที่มีเครื่องเก่าอยู่แล้ว แต่อยากได้เป็นเครื่องใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อันนี้ทาง Samsung ของเราจะจัดโปรนี้ 1 ท่านสามารถนำเครื่องมาเทรดได้ถึง 3 เครื่อง แล้วเราให้ราคาเกรด A มากกว่าร้านตู้แน่นอนถึงสภาพเครื่องจะ ไม่สมบูรณ์ เราก็มีราคาที่ดีที่สุดให้คุณลูกค้าและได้ส่วนลดเพิ่มสูงสุดถึง 5,000 บาทนะคะ แล้วข้อสงสัยก็มาถึงก็คือลูกค้าต้องลังเลอยู่แล้วว่าเครื่องเก่าฉันยังดีอยู่นะ ฉันอาจจะไปขายที่อื่นได้ราคาดีกว่านี้ แต่เรากล้าพูดได้เลยว่าทาง Samsung Galaxy ให้ราคาเกรด A สำหรับคุณลูกค้าที่นำเครื่องใหม่มาเทรดไม่ว่า สภาพเครื่องจะสมบูรณ์ไหมอันนี้เราให้ราคาเกรด A เลยค่ะ แล้วอีกอย่างได้ส่วนลดเพิ่มถึง 5,000 บาท ลูกค้าอาจจะมองว่าการ trade-in ของเราจะยุ่งยากใช้เวลานานไหม ไม่นานเลยค่ะ อันนี้ตัดข้อสงสัยเราก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าการ trade-in ของเรามีขั้นตอนในการเช็คเครื่องและสามารถตีราคาให้ณตอนนั้นโดยประมาณได้เลยไม่ถึง 10 นาที ซึ่งมี8ขั้นตอนของเรานั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ที่ 1 เครื่องไม่งอ ขั้นตอนที่ 2 คือเครื่องต้องไม่แตกนะคะ โอเค ขั้นตอนที่ 3 ก็คือจอต้องไม่มืด ไม่กระพริบ และจอต้องไม่เขียวนะคะ ขั้นตอนที่ 4 คือสามารถโทรเข้าโทรออกรับสายได้นะคะ ขั้นตอนที่ 5 คือสามารถกดย้อนกลับ เข้าโหมดหน้าจอหลักได้นะคะ ขั้นตอนที่ 6 คือสามารถทัชสกรีนได้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาล่างบน ข้อที่ 7 คือต้องสามารถ log out จาก iCloud Google Account ได้นะคะ และข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 8 คือเครื่องของเราต้องไม่ล็อกซิม ไม่ติดเครือข่ายนะคะ เป็นเครื่องเปล่าไปเลย ว้าวนิดเดียวเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าซัมซุงทำออกมาตอบโจทย์คนไทยอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเทรดเครื่องใหม่นำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่เอ่ยการลดสูงสุดเอ่ยลดเพิ่มอีก แถมยังได้ราคาเกรด A ซึ่งราคาดีกว่าร้านตู้แน่นอนว่าตอนเราปิดการขายแล้ว ลูกค้าจะต้องมีคำถามว่าเราอะอยากได้ข้อมูลเครื่องเก่ามาไว้ในเครื่องใหม่ได้ไหมคะน้อง อันนี้ตอบได้เลยว่า service หลังการขายซึ่งพนักงานซัมซุงอย่างเรา ก็ต้อง service หลังการขายก็คือการโอนถ่ายข้อมูล ถ้าเกิดท่านใด อยากสามารถทำได้ด้วยตนเอง อันนี้เราจะแนะนำแอปพลิเคชัน เช่น Samsung Smart Switch นะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน Smart Switch นี้เราสามารถ โหลดมาไว้ในเครื่องเก่าและเครื่องใหม่ แล้วก็ทำวิธีขั้นตอนการโอนถ่ายข้อมูลให้ลูกค้าดูได้เลยค่ะ ซึ่งจะบอกได้ว่ามันง่ายมาก และขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ อยากให้มาใช้โปรโมชั่นนี้มากๆค่ะ เพราะว่าทั้งคุ้ม ราคาถูกได้เครื่องใหม่ เป็นของดีมีคุณภาพ เช่น Samsung Galaxy ของเรา